หน่อหวานคือไม้ป่าชนิดหนึ่ง
อืม
ขึ้นเฉพาะบนภูเขา
เหรอ
เนี่ยครับ
ทำไมพี่แก๊ปถึงรู้อ่ะ
ป้าสาวบอกเมื่อกี้ไงไม่ได้ยินเลย แกงไตปลา
โอ้โหมันแบบ
ร้านป้าสาวดูฟักทอง
เป็นชิ้นเป็นอันมากเลยนะ
คือถ้าป้าแกใส่เป็นลูกได้แกคงใส่อะ ชิ้นสะใจมาก
โอ้โหใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ทุกครั้ง อีกอันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอ
คือ
แกงคั่วเห็ดแครง
โอ้ยเห็ดแครงมันหากินยากนะ
ใช่ โอ้ยกูอยากห่อกลับบุรีรัมย์ มันเป็นพะโล้โบราณมากเพราะว่า ใส่ถั่วลิสงด้วย
อ๋อเหรอสูตรโบราณเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ป้าสาวเป็นคนใจใหญ่
อ่าจริง
เป็นคนใจถึงเครื่องแกงถึงแกงไตปลาปลาทูครึ่งตัวเวลาสั่งอ่ะกูบอกแล้วว่าให้ถามงบก่อนว่างบกองแต่ละครั้งอ่ะกินข้าวแกงได้กี่อย่าง มันเกิดมาเพื่อเป็นโปรดิวเซอร์สิ่งนี้จริงๆบาสมาทำงาน สวัสดีครับซอกแซบ EP นี้ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่วันนี้ตื่นเช้า วันนี้ตื่นเช้า มาทำงานก่อน วันนี้จะพามากินข้าวแกงเช้าเช้าครับวันนี้อยู่ที่ครัวคนไม้หลา
ซอกแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบ
ป้าสาวสวัสดีครับโอ้โหดูดิ อยู่ท่ามกลางหม้ออบไอน้ำเดี๋ยวนะ
ละลานตามาก
เฉพาะประเภทแกงนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อย่าง
วันนี้กินข้าวราดแกง
ใส่ถุงนะลูก
จะให้ราดกี่อย่างบาส
ทุกอย่างเลยครับ
อ่ะจะราดทุกอย่าง แกงหัวหน่อหวานเป็นพืชบนเขา
เป็นไงบ้าง
ใครง่วงมานะ ตื่นเลย
ทำไมพี่แก๊ปถึงชอบมาร้านนี้อ่ะ
มันเข้มข้นแล้วก็ป้าน่ารักป้าน่ารัก
พัดดีนะคะ
ป้าสาวพอไหมลูกไม่พอตักใหม่นะ
โอ
เอาน้ำแกงไหมลูกเผ็ดไหมก็จะตักน้ำแกงให้กินแบบนี้ตั้งแต่ปี56 57 58ต้น ป้าสาวเขาเปิดร้านข้าวแกงเนี่ยที่เนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
15 ปีแล้วครับ
15 ปีกับการเปิด ร้านคนไม้หลาคนไม้หลาแปลว่าอะไรป้าสาว
ครับ ป้าสาวบ้านพื้นเพอยู่ตลาดไม้หลาที่ร่อนพิบูลค่ะ แล้วก็มาทำเลที่นครขายมาตั้งแต่รุ่นย่ารุ่นย่าแล้วรุ่นแม่รุ่นลูก3 รุ่นแล้วจ้า
3 รุ่น เฉพาะป้าสาวคือ15 ปี
ค่ะ
แล้วถ้านับตั้งแต่รุ่นย่ารุ่นยายล่ะครับ
ก็100 กว่าปีแล้วมึง
เนาะ
ใช่
วันหนึ่งเนี่ยทำประมาณกี่เมนู
กับปลา 30 35
ทำเองหมดเลยไหม
ทำเองสองคนพี่ชาย
เหรอ
ใช่
ตื่นทำตั้งแต่กี่โมง
2 โมง
ตีสอง
ตี 2 ตี 2
เหรอแล้วเริ่มขายกี่โมง
ใช่ใช่ 5 โมงครึ่งก็ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
โหเหรอ
ทำไมถึงใจดีให้ลูกค้ามาเลือกหลังร้านได้เองเลย
ได้เองได้เองค่ะแบบกันเองค่ะลูก
กันเองแกน่ารักแกน่ารักแบบนี้อ่ะ
ทำแบบบ้านบ้านคนบ้านบ้าน
ถามป้าสาวก่อนในบรรดาแกงที่เหลือเนี่ยเมนูไหนคือเมนูที่โบราณสุด อ่ะ
โบราณก็เนี่ย
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ก็มีแกงคั่วเนื้อ
ไหน
ไหน
คั่วเนื้อของร่อนพิบูลของคั่วเนื้อเนี่ยคั่วเนื้อ
นี่
อุ้ยอยากกิน
บาชิมเอาพี่ไม่กินเอาถ้วยมาชิมซิ
ไม่เดี๋ยว
นี่มีร้านไหนไหมที่ลูกค้าพร้อมจ่าย500
ไปเลยค่ะ
บาทแต่แม่ค้าไม่มีเวลารับเงินอ่ะ ถามพี่ก่อน ทานข้าวแกงร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ15 ปีเลยครับ
ทำไมชอบข้าวแกงร้านนี้ครับ
ก็มีหลากหลายดีครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหรสชาติคนใต้แน่นอนครับ
ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
โอ้โห มาแต่ละวัน เลือกไม่ได้เลยเพราะว่าชอบทุกเมนูอะครับ
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะตั้งแต่อยู่ฝั่งนู้นนะคะแล้วก็เรียนฝั่งนี้เป็น10
เหรอ โอ้เหรอ
ปีแล้วค่ะ
เกิน20ไหม
อ๋อร้านนี้เหรอ15 ปีได้มั้ง
15 ปีทำไมชอบข้าวแกงร้านนี้ครับ
อ๋อมันเครื่องปรุงอะค่ะหรือว่าเครื่องของที่เขาทำมัน
มันแซ่บเนาะมันกินแล้วมันซ่า
ใช่มันของปากใต้ค่ะใช่
วุ่นวายมากนี่ขนาดเรามาสายแล้วนะ
อร่อยค่ะ แล้วก็คือมันเป็นรสชาติคนใต้แท้ๆอะค่ะ กินรสชาติเผ็ดถึงใจอะค่ะ
อร่อยครับ
ทานมากี่ปีแล้วครับ
โอ้เป็น10 ปีแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ผมลูกค้าแต่ละคน10 ปีขึ้นทั้งนั้นก่อนที่อาหารจะหมด จะบอกว่าร้านครัวคนไม้หลาของป้าสาวเนี่ย มันจะวุ่นวายแบบเนี้ยเช้าๆถ้าวันไหนฝนไม่ตกจะวุ่นวายกว่านี้แต่ก่อนที่ของจะหมดเดี๋ยวเรามารีวิวอาหารใต้ที่เป็นใต้จริงๆนะที่ป้าสาวภูมิใจนำเสนอว่ามานครมาร้านครัวคนไม้หลาต้องกินหากินที่ไหนไม่ได้นอกจากนครศรีมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ป้าสาวเลือกให้เลย
ได้ไปเลยยัง ใส่ปลาได้ไปเลยยังมุน มุนได้ใส่ปลาไปเลยยัง
โอ้ย พี่กราฟ
เป็นคนสันโดษ
พี่กราฟจะกินคนเดียวหมดเหรอ
เป็นคนกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
หมดเหรอ
ร้านป้าใจหมดไหม 18 อย่าง
โอ้โหนี่เยอะสอง
อันดับแรกนะครับมาอีกแล้วขนมจีน
โอ้ยสุดยอด
ลืมปลากระดี่ทอด
จะกินหมดเหรอ
แกงคั่วหน่อหวานอันเนี้ยหากินได้ที่ใต้ที่นครเพราะว่าหน่อหวานคืออะไรหน่อหวานคือไม้ป่าชนิดหนึ่ง
อืม
ขึ้นเฉพาะบนภูเขา
เหรอ
เนี่ยครับ
ทำไมพี่กราฟถึงรู้อ่ะ
ป้าสาวบอกเมื่อกี้ไงไม่ได้ยินเลย คำว่าหน่อหวานมันจะหวานสมชื่อไหมเดี๋ยวลองดู
จะหวานเท่าหน้าพี่กราฟอะครับ
นั่นน่ะสิไม่มีอะไรหวานเกินแล้ว หลายหมอขนาดนี้
เป็นไง
มันเหมือนสมุนไพร
อืม
มันเหมือนข่า
อ๋อเหรอ
แต่มันไม่ซ่านแล้วก็ไม่เฟื่อนเหมือนข่า
แล้วหวานไหมครับ
มีความหวานอยู่แต่หวานแบบสมุนไพรนะ
อืม
เครื่องแกงป้า ซ่าและซ่านมาก
ความคลักเนาะ
แกงเนี่ยซ่าและซ่านส่วนโปรดิวเซอร์ร่านมาก
ยังหาไม่ได้เลยเมื่อคืนอ่ะ
อร่อย อันเนี้ยมาแล้ว มาพอดีนี่คือทอดปลากระดี
อุ้ย
เป็นปลาท้องถิ่น หากินได้แค่ ปีละครั้ง
หันมาทางบ้านหน่อย
เท่านั้น
ถ่ายรูปหน่อย ยิ้มหวานด้วย
ปลากระดีแต่เมื่องกะลีกะลี
ซึ่ง กะหรี่มันต้องได้ตังค์นะแต่บอสไม่ได้ตังค์
สามปีทำบุญเป็นทานต่อมา เบสิกธรรมดามาก
อะไร
แต่ภูมิใจนำเสนอแกงไตปลา
โอ้โหมันแบบ
ร้านป้าสาวดูฟักทอง
เป็นชิ้นเป็นอันมากเลยนะ
คือถ้าป้าแกใส่เป็นลูกได้แกคงใส่อะ ชิ้นสะใจมาก
อืม
เนาะ
เป็นไง แซ่บไหม
ฟักทองว่าเด็ดแล้ว
อุ้ย
ป้า ทำไมป้าไม่ใส่เป็นตัวเลย
แม่ โอ้โหใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ทุกครั้ง นี่ไม่ใช่การประกอบการแสดงนะ นี่คือแกงไตปลา ปลาทูที่ใส่ในแกงไตปลาของร้านครัวคนเมืองหลาแบบนี้จริงๆจ้ะ
ไม่ใช่ prop นะ คือใจจะเอาทั้งชิ้นเลยเหรอ
ถ้าอยากได้ แกงเนื้อชะมวง ที่ระยองอ่ะจะเป็นแกงหมูชะมวงแต่อันนี้จะเป็นแกงเนื้อชะมวง
ใช่ ชิมน้ำซุปก่อน
อร่อย
เปรี้ยว
ไม่คาวมีความเปรี้ยวของใบชะมวงเนี่ยดูดิดูชิ้นนี้ดิเป็นเอ็นน่ะน่ากินมากเอาลองชิมสิ
อืม โ
ค่ะ อันนี้ลูกเนียงนะคะ
โอ้ย ครับลูกใหญ่มาก
อ้ย
สตอสตอสตอด้วย
โอ้ยสตอเหรอนี่มาเป็นฟาร์ม
ไม่เอาไม่เอาแบบ
อันนี้สตอแหลงอ่ะสตอแหลนี่ลูกใหญ่มาก
นี้
อร่อย
นี่
อันเนี้ยต้องแนมกับผักพื้นบ้านแล้วผักป้าสาวให้แบบนี้จริงๆนะ
ไม่พอเติมได้นะพี่กราฟ
ถูก อีกอันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอ
คือ
แกงคั่วเห็ดแครง
โอ้ยแกงมันหากินยากนะ
ใช่ ร้านครัวคนไม้หลาเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าหนักเครื่องหนักวัตถุดิบ เห็ดดูดิเห็ดเป็นเห็ดปลาเป็นปลาไม่ได้ยีฝอยๆนะ เห็ดแครงจะหากินยาก แต่เห็ดคลางตามได้ที่โปรดิวเซอร์คลางทุกคืน เนาะ อร่อย
พี่กราฟจะบอกว่า ของมันไม่ถึงเครื่องได้ไงให้ดูอะไรเนี่ย
ขมิ้น โอ้โห
มีทั้งอย่างเงี้ยทั้งโอ้โหแบบทำทั้งร้านทำเองทั้งร้านอ่ะ
วัตถุดิบ
ดูดิ
สุดเนาะ
ไม่ถึงเครื่องได้ไงอ่ะ
อ่ะ แกงส้มพุงปลา โอ้ยอยากร้องไห้อ่ะดูพุงปลาช่อน
เขาใส่แบบว่าไม่คิดต้นทุนกันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ดูดิเนี่ยคือ ความสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยนะอ่ะ แกงส้มพุงปลาช่อน
โอ้ยใหญ่มากครับ โอ้โห ใจจะไม่แบ่งลูกน้องเลยเนาะ
อันเนี้ยต้องมือเท่านั้นเราขอชิมน้ำก่อนแกงคั่วหอยขม โอ้ยแซ่บ
บ้าสเคยเห็นแต่พี่กราฟกินหอยทากฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอครับ
หอยเชลล์เลยที่ตุ้งพุทธสงฆ์ที่เสร็จกูเป็น20 กิโลแล้ว
ทำไมดูคุ้นเคยกับหอยจุ๊บยังอะครับ
อร่อยอะบาส อร่อยจริงแต่ว่าต้องบอกนะว่าของส่วนใหญ่จะรสชาติจัดเนาะจัดมาก
แล้ว
โอ้ยกูอยากห่อกลับบุรีรัมย์ อันเนี้ยคือน้ำจิ้ม
ดูดิ
ถ้าคนทำเป็นนะบาส เขาจะดองมานิดนึง
ใช่ใช่ใช่กำลังจะพูดเลยอ่ะ ดูจากการที่หัวหอมมัน
มันใช่ คือ มันจะไม่ใช่แบบหั่นสดๆแล้วเอาน้ำปลาราดเลยอ่ะ
ใช่ เนาะ
เนี่ยสามชั้น มาชิมดูว่ามันจะแตกต่างกันไหม
นี่คือคอลลาเจน
คอลลาเจนล้วนๆคอลลาเจนล้วนๆถ้าเราคิดว่าเป็นไขมันมันก็จะอ้วน
ใช่ไหม ถ้าเป็นคอลลาเจน
ถ้าเราคิดว่าเป็นคอลลาเจนมันก็จะตึงเป๊ะตึงเป๊ะแบบนี้
เป็นไง
ชิม พะโล้ร้านเข้าใจอ่ะ
กูจะกินให้หมดเลย
จะหวานหวานไลท์ๆพะโล
เหรอ
้ร้าน ป้าสาวครัวคนไม้หลามันเป็นพะโล้โบราณมากเพราะว่า ใส่ถั่วลิสงด้วย
อ๋อเหรอ
ไม่พูดได้ไหมขอสดได้หมด ทุกอย่างมันแบบ มันสดคือรู้เลยนะอย่างหนึ่งนะในการทำซอกแซบอะแล้วการจะรู้นิสัยของแม่ค้าของเจ้าของร้านคือจากการกินอาหารนะจากเครื่องแกงจากวัตถุดิบ ป้าสาวเป็นคนใจใหญ่
อ่า
ใช่
เป็นคนใจถึง
จริง จริง
เป็นคนจริงใจ แล้วก็เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่ไม่ได้ยอกันนะเพราะอะไรเครื่องแกงถึงแกงไตปลาปลาทูครึ่งตัว ใครที่มานคร อยากมากินข้าวแกง พี่ห่อกลับเลยนะ อยากไม่ที่เป็นของทั้งที่ขึ้นเครื่องอ่ะ
เอาเหรอ
อยากมากินข้าวแกงร้านครัวคนไม้หลาของป้าสาวบอก
ครัวไม้ลา
มายังไง
นะครับตั้งอยู่ตรงไหน
ตั้งอยู่ ใกล้กับโรบินสันโอเชียน ถนนพัฒนาการคูฝาง
ครับ
เนี่ยใกล้ๆกันนิดเดียว
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ 5:30ไหมแล้วลูกค้าก็มาเรื่อย
ตีห้าครึ่ง
ค่ะก็บ่ายสอง
ถึงบ่ายสอง
จ้า
บ่ายสองนี่อาจจะไม่ถึงและอาจจะหมดก่อน
ใช่ใช่
กับข้าวแต่ละวันมีกี่อย่างครับป้าสาว
ประมาณ35อย่างลูก
โอ้ย
35 อย่าง
จ้า
ขายหมดทุกอย่าง
ข้าวแกงแกงถุงถุงละเท่าไหร่ราคาเริ่มต้นที่
บาทครับ
ข้าวราดแกงราคาเริ่มต้นที่
40 บาทอย่างเดียว2 อย่าง50 บาท
คุ้มไหม
มาก
หยุดวันไหนบ้าง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันเดียว
ใช่ครับ
โอเค
วันนี้เอาเงินเข้าแบงก์ไง
ขอบคุณป้าสาวครับ
ครับ
ขอบคุณมากเพราะว่าเป็นหนึ่งในร้านที่นครศรีธรรมราชที่คิดไว้เลยว่า ถ้าวันไหนทำเพจอาหารทำรายการอาหารจะต้องมารีวิวให้ได้
ใช่
ขอบคุณมากที่ทำข้าวแกงใต้ให้ คนใต้ให้คนนครให้คนกรุงเทพได้มากินขอบคุณในความน่ารักที่สั่งป้าสาวไม่ได้แค่สั่งเมนูเดียวแล้วพอนะพอไหมลูกชิมอันนี้ไหมลูกอ้าวไตปลาเผ็ดป้าตักแกงจืดมาให้นะลูกผักพอไหมลูกข้าวราดแกงไม่อิ่มไปตักใหม่ได้นะลูกนี่คือความน่ารักของคนนครศรีธรรมราชขอให้ป้าสาวสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ทำข้าวแกงให้กราฟกินนานแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ค่ะค่ะค่ะ
ป้าสาวไปรับเงินล้านต่อ
จ้า
<laughs> เวลาสั่งอ่ะกูบอกแล้วว่าให้ถามงบก่อนว่างบกองแต่ละครั้งอ่ะกินข้าวแกงได้กี่อย่างเป็นไงล่ะต้องมานั่งล้างชามให้ เจริญมากเลยนะพวกมึงเนี่ย ทำทุกอย่าง
ก็มันอร่อยอ่ะ
เจ้าของบริษัทก็เป็นเจ้าของรายการก็เป็น
เป็นเด็กล้างจาน
พิธีกรก็เป็น พี่มันก็เป็น กูก็ต้องมาล้างชามใช้หนี้ให้พวกมันอีก
พี่กราฟระวังเพชรหลุดนะ
โอเคครับวันนี้ซอกแซบจบด้วยจากบรรยากาศก้นครัวนะครับจากครัวคนไม้หลา อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะมากินข้าวแกงอร่อยๆนะครับของป้าสาวก็มาได้ตามเบอร์โทรตามเส้นทางที่ขึ้นให้อย่าลืมนะครับพบกับซอกแซบได้ทุกวันศุกร์จำง่ายๆครับศุกร์ซอกแซบวันนี้ลาไปก่อนจากก้นครัวจริงๆของครัวคนไม้หลาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีครับ
นะ เสียงดังๆ
อย่าลืมล้างให้สะอาดนะคะ
เจริญมากเลยนะพวกมึง มาเดี๋ยวจัดให้